ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่ 199 แต่งงาน เฉียนซื่อพลันตอบกลับด้วยรอยยิ้มขึ้นว่า แต่ในความคิดของข้า คุณชายน้อยไปทั้งฉลาดและดูดีเป็นอย่างมาก นี่เป็นพรที่ยิ่งใหญ่เหมาะสมที่จะเป็นเด็กม้วนเตียงเพื่อขอความคุ้มครองให้ได้เด็กผู้ชายดีๆ ข้าไม่ขออะไรมาก หากว่าในอนาคตลูกชายคนที่สี่ของข้าจะสามารถให้กำเนิดหลานชายที่ดีได้เพียงครึ่งหนึ่งของคุณชายน้อยไป เท่านั้นข้าก็นอนหลับได้ด้วยรอยยิ้มแล้วล่ะนะ คำพูดนี้แสนดีจริงๆ ไม่ต้องพูดถึงว่าเจิ้งซื่อผู้เป็นแม่ แม้แต่หลิวซื่อผู้เป็นย่าได้ฟังแล้วก็ยังเต็มอิ่มรู้สึกสบายไปทั้งหัวใจ เจิ้งซื่อมองไปที่แม่สามีของตนอย่างตื่นเต้นมาก แม้ว่าเด็กม้วนเตียงโดยทั่วไปแล้วต้องการเลือกจากลักษณะของเด็กที่ดูดีและเฉลียวฉลาด แต่บนพื้นฐานของความเป็นมงคลแล้ว ผู้ปกครองส่วนใหญ่จะไม่เลือกหากเด็กคนนั้นเป็นกำพร้า เจิ้งซื่อผู้เป็นแม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกของเฉียนซื่อ นางรู้สึกว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆอย่างโจหมานนั้นเหมาะสมแล้ว หากจะเลือกให้นางเป็นเด็กหญิงม้วนเตียงอย่างไรก็ตามในความเห็นของนาง หม่านเป่านั้นไม่เพียงแต่น่ารักและเฉลียวฉลาดเท่านั้น แต่ยังเป็นเด็กที่หาได้ยากและมีความสุขมากอีกด้วย ลองคิดดูมีเด็กกี่คนที่เป็นเหมือนหม่านเป่า นางมีครบทั้งพ่อทั้งแม่และยังมีพี่น้องมากมาย แม้แต่หลานชายหลานสาวก็วิ่งเล่นอยู่รอบๆตัวนางเต็มไปหมด ในทางตรงกันข้ามซ่านเป่าลูกชายของนางด้อยกว่าหม่านเป่ามากในแง่นี้ อย่างน้อยตอนที่เขาอยู่ในหลงโจวบ้านเกิด ก็ไม่มีใครเคยคิดว่าลูกชายของนางเหมาะสมที่จะเป็นเด็กชายม้วนเตียงเลยสักคนเดียว เด็กม้วนเตียงนี้จะนำความมงคลมาสู่คู่แต่งงานใหม่ และในทำนองเดียวกัน คู่แต่งงานใหม่ก็จะนำความมงคลมาสู่เด็กม้วนเตียงด้วย นี่คือสิ่งที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย อย่างน้อยทุกคนก็คิดอย่างนั้น เจิ้งซื่อผู้เป็นแม่รู้สึกว่าถ้าไม่พูดถึงอย่างอื่น ครอบครัวโจมีลูกชายมากมาย ครอบครัวของเขาคงจะมีความสุขมาก ถ้าลูกชายของนางสามารถได้สัมผัสกับมงคลของพวกเขา ครอบครัวโจได้บ้าง ต่อไปหลานๆของนางก็ ย่าหลิวซื่อเองก็รู้สึกว่าครอบครัวโจมีความสุขมาก นางจึงจับมือของเฉียนซื่อและยิ้มกล่าวขึ้นว่า ตราบเท่าที่เจ้าไม่รังเกียจที่จะให้ซ่านเปาและหม่านเปาไปม้วนเตียงคู่แต่งงานใหม่ พวกเราก็ยินดีเสมอ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ย่อมมีความสุขมากกว่าใครๆ นางจึงยิ้มและกล่าวขึ้นว่า ตราบเท่าที่เฒ่าไทไทไม่รังเกียจคนในชนบทอย่างเรา พวกเราก็ปลื้มใจอย่างยิ่งแล้ว เท่ากับเรื่องนี้ได้รับการตัดสินแล้ว วันรุ่งขึ้นไปซ่านเป่าถูกแต่งตัวและส่งไปที่บ้านใหม่ของพวกเขาตระกูลโจ และเจิ้งซื่อผู้เป็นแม่ก็ตามไปซ่านเป่าไปร่วมสนุกด้วย นางไม่ค่อยออกไปไหน และโดยพื้นฐานแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่นางไปเยี่ยมเพื่อนบ้านข้างๆ เป็นครั้งแรกที่นางเป็นแขกในหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ก็กลัวว่าเจิ้งซื่อจะไม่สะดวกสบายใจ ดังนั้นนางจึงบอกให้เสี่ยวเฉียนซื่อลูกสะใภ้คนโต พาเจิ้งซื่อแม่ของไปซ่านเป่าเข้าไปพักผ่อนในบ้านใหม่ และอยู่ในห้องส่วนตัวของม่านเป่า เพราะว่าห้องส่วนตัวของม่านเป่านั้นเป็นห้องปีกทางซ้าย ภายใต้สถานการณ์ปกติจะไม่มีใครเข้าไปในห้องของม่านเป่า ถ้าเจิ้งซื่อร่วมงานแล้วรู้สึกอึดอัดใจ นางสามารถหันหลังกลับเข้าไปพักที่ห้องของม่านเป่าได้นั่นเอง เจิ้งซื่อย่อมตระหนักถึงความห่วงใยของครอบครัวโจและหัวเราะกับเสี่ยวเฉียนซื่อกล่าวขึ้นว่า ข้าจะดูเด็กทั้งสองคนให้เอง พี่สะใภ้ท่านโปรดวางใจเถอะ แม้ว่าหม่านเป่าจะเรียกเสี่ยวเฉียนซื่อว่าพี่สะใภ้ แต่ว่านับกันตามศักดิ์แล้ว เจิ้งซื่อก็อึดอัดไม่น้อยที่จะให้นางเรียกเสี่ยวเฉียนซื่อเช่นนั้นบ้าง ไม่ต้องพูดถึงไปซ่านเป่า ขนาดหม่านเป่าเองก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเช่นกัน นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้ทำหน้าที่เป็นเด็กม้วนเตียง ดังนั้นนางจึงตื่นเต้นและอยากรู้อยากเห็นมากเหลือเกิน แน่นอนไม่ใช่แค่ต้องม้วนตัวไปมาอยู่บนเตียงได้เท่านั้น แต่ยังต้องนอนอยู่บนเตียงด้วย ยังไงก็ตามนั่นน่ะเป็นเตียงของคู่แต่งงานใหม่เลยนะ ผู้ใหญ่บอกว่าตราบใดที่ยังไม่รื้อเตียงออกมา พวกเขาสามารถทำทุกอย่างที่ต้องการได้เสมอ เนื่องจากพวกเขาเพิ่งซื้อผ้านวมใหม่เมื่อเข้าอยู่บ้านใหม่เมื่อปลายปีที่แล้ว เฉียนซื่อจึงให้ผ้านวมผืนใหม่แก่พวกเขา ส่วนผ้านวมผืนก่อนหน้านี้ก็ถูกนำไปใส่ปลอกผ้านวมเสียใหม่ บนเตียงปูผ้าห่มสีแดงสองผืน อากาศไม่ได้ร้อนเป็นพิเศษแต่ก็ไม่หนาวด้วย แน่นอนว่าหมานเป่าและไปซ่านเป่าเล่นกันบนเตียงจนเหงื่อออก เมื่อถึงเวลาต้องงีบหลับ เจ้าตูตาน้อยทั้งคู่ก็งีบหลับกลางวันกันอีกครั้ง พวกเขาเพิ่งทานอาหารกลางวันเสร็จหมาดๆย่อมจะง่วงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นมานเป่าจึงเตะผ้าห่มอ้าปากหาวนอนอยู่บนหมอนและอยากนอนหลับ ไปซ่านเป่าก็ง่วงอยู่เหมือนกันแต่เขาก็ยังรู้หลักมารยาทอันสุภาพจึงพยายามลุกขึ้นจากเตียง เมื่อรู้กฎการม้วนตัวบนเตียงแล้วเจิ้งซื่อก็รีบห้ามไปซ่านเป่าเอาไว้แล้วพูดว่า ถ้าง่วงก็นอนบนเตียงนั่นล่ะ เมื่อคืนนี้ไปซ่านเป่าได้รับการบอกเล่าอบรมเป็นเวลานานและเขานอนไม่พอ ตอนนี้เขาง่วงจนน้ำตาแทบไหลออกมาแล้วจึงเริ่มมีอาการฉุนเฉียวเล็กน้อย แต่นี่ไม่ใช่บ้านของเรานะ นี่คือบ้านของหม่านเป่า ดูสิหม่านเป่าก็ไปนอนแล้วเหมือนกัน เจ้ากับหม่านเป่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไม่ใช่หรือ หม่านเป่าก็มักจะไปงีบหลับที่บ้านของเราด้วยเหมือนกันนะ เจิ้งซื่อเกลี้ยกล่อมเขาต่อไปว่า ไม่เป็นไรหรอกเจ้าไปนอนซะเถอะ ถ้าเจ้าเห็นท่านปู่หนวดขาวในความฝันให้ขอพรกับเขา และขอให้เขาอวยพรให้คู่แต่งงานใหม่ ให้พวกเขามีลูกชายลูกสาวที่ฉลาดเหมือนเจ้ากับมารเป่า ไปซ่านเป่าถามด้วยความสงสัย ข้าจะเจอท่านปู่หนวดขาวเหรอ เจิ้งซื่อตอบหนักแน่นว่าใช่ ไปซ่านเป่าจึงนอนลงข้างๆมานเป่าที่หลับไปแล้ว หลับแบบกางมือกางเท้าออกเสียด้วย เมื่อคืนนี้มานเป่าเองก็เล่นอยู่จนดึก ในตอนนี้นางจึงนอนหลับกรนเสียงดังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไปซ่านเป่านอนอยู่ข้างๆมานเป่า อาจเป็นเพราะอิทธิพลของมานเป่าหรืออาจเป็นเพราะเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่เขาจึงผล็อยหลับไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน เมื่อครู่เขายังคุยกับเจิ้งซื่ออยู่แมบแมบ แต่พอเขาหลับตาเขาก็หลับไปในทันใดเลย เมื่อเจิ้งซื่อเห็นเช่นนั้นนางก็ได้แต่ยิ้มออกมาเล็กน้อย ลุกขึ้นพับผ้าห่มมงคลที่ถูกพวกเขาเตะทิ้งไปแล้วนำมาวางเอาไว้ข้างๆหยิบพัดขึ้นมาค่อยๆโบกลมให้เด็กทั้งสองคนเบาๆเด็กทั้งสองคนนอนหลับสบายขึ้นมาก ในท้องถิ่นชนบทนิยมแต่งงานกันในตอนเย็น ที่ครอบครัวโจมีกำหนดจะนำขบวนญาติมิตรออกไปรับเจ้าสาวหลังเชิญแขกรับประทานอาหารกลางวันกันที่บ้านฝ่ายเจ้าบ่าวเรียบร้อยแล้ว ในทำนองเดียวกันครอบครัวฝ่ายของเจ้าสาวก็จะเตรียมอาหารกลางวันให้ญาติและเพื่อนฝูงของพวกเขาที่มารอต้อนรับขบวนเจ้าบ่าว มารับเจ้าสาวด้วยเช่นเดียวกัน รอให้เจ้าบ่าวมาทักทายญาติและเพื่อน แล้วพาเจ้าสาวออกไปหลังจากดื่มอวยพร โดยพื้นฐานแล้วขบวนรับเจ้าสาวเพียงแค่ต้องไปกลับที่บ้านของฝ่ายเจ้าบ่าวก่อนยามเซิน เมื่อครั้งที่ขอเลิกมงคลเต้าฉางจะกำหนดเวลาที่เป็นมงคลสำหรับคู่แต่งงานใหม่ อยู่ระหว่างเที่ยงวันถึงยามเซิน ซึ่งสามารถดำเนินพิธีกรรมตามธรรมเนียมของทั้งสองฝ่ายให้เสร็จสิ้นภายในกำหนดเวลานั้น ใช่แล้วคนในพื้นที่ชนบทมักมีความยืดหยุ่นมาก ในเมื่อฤกษ์แต่งงานของโจซื่อหลางพี่ชายสี่และฟางเสี่ยวเหนียงสะใภ้สี่อยู่ที่ยามเซิน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องกลับบ้านฝ่ายชายเพื่อไปทำพิธีแต่งงานกันก่อนยามเซินเท่านั้นเอง เมื่อฆ้องและกลองของขบวนรับเจ้าสาวและเจ้าบ่าวกลับมาบ้านฝ่ายเจ้าบ่าว มารเป่าและไปซ่านเป่าที่ผลอยหลับไปแล้วนั้น เมื่อได้ยินการเคลื่อนไหวดังกล่าว เด็กทั้งสองคนก็ลุกขึ้นนั่งและกระโดดออกจากเตียงเพื่อวิ่งออกไปข้างนอกบ้านทันที ตอนนี้เจิ้งซื่ออยากห้ามก็ห้ามพวกเขาไม่ทันเสียแล้ว ได้แต่ต้องตามออกไปร่วมสนุกอยู่เบื้องหลังพวกเขาด้วย เมื่อเห็นเจ้าสาวก้าวข้ามเตาอั้งโล่และโจซื่อหลางพี่ชายสี่ก็โค้งคำนับให้เหล่าโจและเฉียนซื่อผู้เป็นพ่อกับแม่ที่นั่งอยู่ในโถงพิธีแล้ว มารเป่าก็ร้องตะโกนเจียวจ้าวไปกับทุกๆคนด้วย แม้ว่าหมานเป่าจะไม่รู้ว่าทำไมนางถึงต้องเจียวจ้าวเหมือนกับคนอื่นๆ แต่เพียงแค่ได้เจียวจ้าวนางก็มีความสุขมากแล้ว แน่นอนว่าไปซ่านเป่าก็เหมือนกัน ทุกคนเจียวจ้าวกันน่าดูเมื่อเห็นเจ้าสาวและเจ้าบ่าวบูชาสวรรค์และโลกแล้ว พวกเขาก็พากันไปที่ห้องหอที่บ้านใหม่ด้วยกัน เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่วิ่งออกจากบ้านใหม่อย่างกระวนกระวายใจ เมื่อเห็นเจ้าตุ๊กตาน้อยอ้วนตุตาทั้งคู่ที่จับมือกันวิ่งมาทางประตู นางก็รีบคว้าพวกเขาเอาไว้และพูดว่า พวกเจ้าจะไปที่ไหนอีก รีบกลับไปนอนที่เตียงเร็วเข้า ในที่สุดเจิ้งซื่อก็หลุดออกมาจากกลุ่มของชาวบ้านที่กระตือรือร้นและก้าวขึ้นมาขอโทษว่า เด็กสองคนข้าไม่สามารถรั้งไว้ได้ทันในตอนที่พวกเขาออกไป เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในเรื่องความซุกซนของเจ้าตัวดีทั้งคู่นี้อยู่แล้ว จึงได้แต่กล่าวปลอบโยนเจิ้งซื่อขึ้นว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจ้าตัวน้อยทั้งคู่นี้มันซุกซนเหมือนลูกวัวลาย มันแปลกมากถ้าเจ้าจะสามารถจับพวกเขาเอาไว้ได้ ใครจะไปคุ้นเคยกับเจ้าตัวสร้างปัญหาทั้งคู่นี้มากไปกว่านางอีก เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้อย่ารีบอุ้มพวกเขากลับไปที่บ้านใหม่ทีละคน ปล่อยให้พวกเขาปีนขึ้นไปบนเตียงแล้วม้วนเตียงที่เพิ่งทำใหม่ โดยกลิ้งจากหัวเตียงไปที่ปลายเตียง จากนั้นก็กลิ้งจากปลายเตียงไปที่หัวเตียง เท่านั้นจึงจะจบลงด้วยความพอใจ ตามธรรมเนียมของพวกเขาในชนบทแถบนี้ เป็นการดีที่สุดที่จะให้เด็กม้วนเตียงได้นอนหลับบนเตียงของคู่แต่งงานใหม่ในตอนกลางคืน แต่ เมื่อเสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่เหลือบมองเจ้าตูตาทั้งสองคนและนึกถึงวีรกรรมความสำเร็จอันซุกซนที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาทั้งคู่ เสี่ยวเฉียนซื่อก็ตัดสินใจว่า ลืมมันไปเถอะ อย่าไปคิดถึงเรื่องนี้เลย ดังนั้นนางจึงรีบแจกจ่ายซองแดงสองซอง ซองหนึ่งสำหรับมารเป่าและอีกซองหนึ่งสำหรับคุณชายน้อยไปและยิ้มกล่าวขึ้นว่า เอาล่ะ พวกเจ้าออกไปเล่นได้แล้ว มารเป่าและไปซ่านเป่าส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวออกมาอย่างยินดี และรีบจับมือกันวิ่งหนีออกไป มือของเจิ้งซื่อที่วาดออกมา วางคว้าจับเอาไว้ จับไม่ได้แม้แต่ปลายเสื้อของไปซ่านเป่า เสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้ใหญ่รีบปลอบใจเจิ้งซื่อขึ้นว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณชายน้อยไปและเด็กๆในหมู่บ้านรู้จักคุ้นเคยกันดี พวกเขาจะไม่ต่อสู้กันหรอก ปล่อยให้พวกเขาไปเล่นเถอะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ